คุณผู้ชมคะความเป็นอาเซียนกำลังถูกจับตามองอย่างมากนะคะโดยเฉพาะบทบาทเพื่อที่จะเข้าไปแก้ไขวิกฤตสถานการณ์ในเมียนมาและเป้าหมายแรกก็คือการแต่งตั้งทูตพิเศษอาเซียนเพื่อดูแลในเรื่องนี้ค่ะความคืบหน้าที่น่าจะเกิดขึ้นและความหมายของความเป็นอาเซียนนะคะวันนี้เราจะคุยกับคุณสีหศักดิ์พวงเกตุแก้วและท่านเป็นเลขาธิการคณะมนตรีเพื่อสันติภาพและความปรองดองแห่งเอเชียหรือ เอ พี อาร์ ซี ค่ะสวัสดีค่ะคุณสีหศักดิ์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณณัฐฐา คุณเทพชัยครับ
ครับขอบคุณท่านปลัดนะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับนี่เวลาก็ผ่านมาสองเดือนกว่าแล้วครับที่ผู้นำอาเซียนมีฉันทามติ ห้าข้อนะครับเพื่อที่จะเข้าไปช่วยคลี่คลายสถานการณ์ในเมียนมา ซึ่งก็รวมถึงข้อเสนอที่มีการแต่งตั้งตัวแทนพิเศษของอาเซียนเข้าไปในเมียนมานะครับแต่ว่ามันก็ชัดเจนว่าการตอบสนองจาก ผู้นำกองทัพเมียนมารัฐบาลเมียนมานี้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับก็เลยมีคนที่มองในแง่ร้ายว่าตอนนี้ตอนนี้เมียนมากำลังใช้อาเซียนเป็นเครื่องมือในการที่จะซื้อเวลาหรือเปล่า
ครับก็ ก็ถ้าพูดถึงเมื่อกี้ที่คุณเทพชัยบอกว่าการตอบสนอง ของ รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยผมคิดว่าเขา หลังจากที่มีการประชุม summit นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนแล้วก็มี ฉันทามติ ห้า ข้อเนี่ย เขาไม่ได้ตอบสนองอะไรเลยนะครับ จริงๆแล้ว มองว่าเขาพยายามที่จะซื้อเวลานะครับแล้วที่สำคัญ มันดูจะถอยหลังไปจากที่เรามี five point consensus ฉันทามติ ห้า ข้อ เพราะว่าหลังจากที่ประชุมจาการ์ตาหลังจากนั้นเนี่ยทางฝ่าย รัฐบาลทหารเนี่ยพลเอกมินอ่องไหลก็ออกมาแถลงว่าพร้อมที่จะปฏิบัตินะครับแต่เมื่อสถานการณ์ stabilize หรือมีเสถียรภาพแล้วไอ้คำว่ามีเสถียรภาพแล้วมันหมายความว่ายังไง
อืม
นะครับมีเสถียรภาพก็คือว่าเมื่อบรรยากาศมันดีสำหรับการพูดคุย หรือเมื่อฝ่ายทหารเนี่ยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ก็มีการเดินทางเข้าไปของรัฐมนตรีต่างประเทศบรูไนนะครับในฐานะประธานใช่ไหมครับ ก็ไปคุยกันเรื่องการปฏิบัติตามฉันทามติ ห้า ข้อนี้แต่ประเด็นหลักก็คือเรื่องของ Special Envoy หรือ Special Envoys มี S ก็คือ อาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับ
ครับ
เราก็เท่าที่ทราบคือเราก็เสนอชื่อนะครับ บุคคลที่อยู่ในข่ายที่จะเป็น Special Envoy นะครับก็คือมีทั้งอินโดนีเซียนะครับมีทั้งไทยเนี่ยแล้วทราบว่าหลังจากนั้นก็มีมาเลเซียด้วยนะครับ แต่มันก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ คือผมว่าจริงๆแล้วเราหารือกับเขานะครับเพราะเราต้องยอมรับว่าการทำหน้าที่ของ Special Envoy เนี่ย มันต้องเข้าถึง หนึ่งเข้าถึง ฝ่ายทหารในระดับสูง นะครับ แล้วก็ต้องมี access กับทุกๆฝ่ายด้วย ดังนั้นเนี่ยความร่วมมือของฝ่ายทหารเนี่ยนะครับ เอส เอ ซี เนี่ย ก็มีความสำคัญ แต่เมื่อเวลามันปล่อยมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นสิทธิ์ของรัฐบาลทหารที่จะ วีโต้ การแต่งตั้ง Special Envoy นะครับ คือเรื่องนี้ผมว่าอาเซียนจะนิ่งนอนใจไม่ได้ นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าไอ้ความน่าเชื่อถือของเราเนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
และไอ้สิ่งที่เราตกลงก็ตกลงบนแผ่นกระดาษเท่านั้น นะครับ และข่าวตอนหลังที่มันไม่ดีเนี่ยมันออกไป ซึ่งผมคิดว่ามันคลาดเคลื่อนก็คือมันอาเซียน เกิดทะเลาะกันเอง ว่าใครจะเป็น Special Envoy ที่จริงแล้วผมว่าเราไม่ได้ทะเลาะกันเองหรอกครับ แต่ละคนก็มีการเสนอคน ของของเขานะครับ ที่คิดว่าเหมาะสม นะครับ และไทยนี่เราก็เปิดกว้างว่าเราก็ที่จริงถ้าจะเป็นคนเดียวก็ได้นะครับ
อืมอืม
แต่ผมว่ามันไม่ได้สำคัญอยู่ที่ Special Envoy คนเดียวหรือมากกว่าคนเดียว คือเมื่อมี Special Envoy แล้วเนี่ย อาเซียนทั้ง สิบ ประเทศเนี่ยและอาเซียนที่ประเทศหลักๆที่เป็นมีบทบาทสำคัญเนี่ยจะ back up สนับสนุนการทำงานของ Special Envoy อย่างเต็มที่ไม่ใช่ปล่อยให้ Special Envoy ทำงานไปคนเดียวนะครับ
ครับคุณสีหศักดิ์กำลังเสนอว่าให้อาเซียนเนี่ยเดินหน้าแต่งตั้งตัวแทนพิเศษไปเลยไม่ต้องรอกองทัพเมียนมาว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบยังไงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะภารกิจเนี้ยถึงแม้ยังเข้าเมียนมาไม่ได้ ผมว่าเขายังมีคนที่เป็น Special Envoy เนี่ยหรือคณะ Special Envoy เนี่ยก็สามารถทำงานได้หลายอย่างนะครับ เพื่อเลก็เรียก groundwork ก่อนที่จะเดินทางเข้าไป นะครับ ประสานท่าทีในอาเซียนให้มันมีเอกภาพมากกว่านี้ นะครับ ซึ่งเราก็รู้กันว่าในใน อาเซียนกันเองเนี่ยท่าทียังไม่ได้เป็นเอกภาพอย่างเต็มที่ นะครับ แล้วก็ประสานท่าทีกับประเทศที่เป็น มิตรประเทศที่สำคัญและที่มีบทบาทสำคัญเนี่ยอย่างจีนนะครับ ญี่ปุ่น แล้วก็รัสเซีย ซึ่งรัสเซียเองก็บอกว่าสนับสนุนอาเซียน ทุกคนบอกสนับสนุนอาเซียน แต่ก็ไม่รู้ว่าสนับสนุนอาเซียนจริงหรือเปล่า เพราะการสนับสนุนอย่างจริงจังเนี่ยมันจะช่วยให้การทำงานของ Special Envoy นะครับมีมีน้ำหนักมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นความเห็นของผมก็คือว่าเราสามารถ proceed ได้ในการแต่งตั้ง เพราะมันเป็นภาษาเขาเรียกว่า prerogative ของ chair นะครับ
อืม อืม
chair ก็สามารถโอเคครับ chair ไป consult มันก็เป็นสิ่งที่ดี consult กับทางฝ่ายทหารว่าโอเคนะมันมี list อย่างนี้คนไหนที่เขามีมี comfort level นะครับ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นเป็นการตัดสินใจของอาเซียนนะครับ
หมายความว่าคนที่ควรจะขยับในบทบาทการแต่งตั้ง Special Envoy เนี่ยก็ควรจะเป็นบรูไนในฐานะที่เป็นประธานอาเซียนในช่วงเวลานี้หรือเปล่าคะ แล้วถ้าแต่งตั้งขึ้นมาทางเมียนมาทางทหารเมียนมาบอกว่าไม่เห็นด้วย ก็อาจจะเข้าไปทำงานหรือว่าประสานกับหลายๆฝ่ายในเมียนมายากหรือเปล่าคะ
ครับก็ก็ตรงนี้ก็ก็ใช่ครับหนึ่งแต่ผมก็ยังเห็นด้วยว่ามันเป็นการตัดสินใจของบรูไน แล้วก็เขาคงต้องปรึกษากันกับประเทศที่ที่มีบทบาทเนี่ยนะครับ ผมว่าทุกคนก็เห็นด้วยว่าเรา ควรจะ proceed นะครับและถ้าเขาไม่รับเนี่ยผมก็ถือว่ามัน แรงกดดันมันก็อยู่ที่รัฐบาลทหารทหารของเมียนมาว่าเขาไม่ทำอย่างที่เขาคิดนะครับแต่ด้วยเหตุนี้เราถึงพยายามอยากให้มันไม่ใช่คนใดคนหนึ่งเนี่ยทำงานเป็นคณะ เพราะถ้าเป็นคนใดคนหนึ่งเนี่ยโอกาสที่เขาจะไม่รับบุคคลเพราะเป็นบุคคลผู้นั้นเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคณะเนี่ยนะครับพูดในนามของอาเซียนเนี่ยมันก็อาจจะ ผมว่ามันโอกาสที่เขาจะรับนะครับแล้วก็มีการพูดคุยด้วยเนี่ยมันน่าจะมากขึ้นครับ
ครับเป็นไปได้ไหมครับว่าที่กองทัพเมียนมามีความรู้สึกว่าตอนนี้ระดับของการต่อต้าน การยึดอำนาจเนี่ยมันลดลงไปเยอะมากแล้วก็กองทัพก็สามารถที่จะคุมสถานการณ์ได้มากกว่าเมื่อสัก สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับก็เลยทำให้ไม่เห็นความรีบร้อนที่จะต้องมีการพูดคุยเจรจาหรือว่าเปิดทางให้อาเซียนเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยด้วยซ้ำไป
ก็ใช่ครับแต่ผมเป็นทั้งสองส่วนการที่อาเซียนไม่ได้กดดันมากกว่านี้นะครับ
ครับ
สองแล้วก็เขาเองก็คงคิดว่าเขาเริ่มคุมสถานการณ์ได้แต่ผมว่า มันไม่ได้คุมได้อย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าเราก็เห็นแล้วว่า จากจากที่เคยมีการปราบปรามอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับรูปแบบการต่อต้านก็เปลี่ยนแปลงไป นะครับมีการฝ่ายต่อต้านมีการจัดกองกำลังป้องกันตัวเองนะครับใช้วิธีการลอบ ยิงลอบวางระเบิดนะครับมันกระจายไปทั่วทั่ว ทั่วประเทศนะครับผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันก็ไม่ได้คือถึงแม้ตัวเลขมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับตอนตอนแรกนะฮะแต่ความรุนแรงก็ยังมัน ยืดเยื้ออยู่นะครับแต่แต่ฝ่ายรัฐบาลทหารแน่นอนเขาก็คิดว่าเขาคงจะไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เมื่อเขาคิดว่าเขาคุมได้นะครับแล้วเขาจะเริ่มที่จะมีท่าทีที่จะผ่อนปรนหรือตอบสนองต่อเรื่องของการ
อืม
มี dialogue นะครับ
อืม
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยผมผมว่าที่น่าเป็นห่วงมันไม่ใช่เรื่องของความรุนแรงอย่างเดียว สถานการณ์เศรษฐกิจนะครับความยากลำบากของประชาชนชาวเมียนมาเนี่ย นะครับมันมันหนักมากนะครับตอนนี้ถ้าที่ผมทราบก็คือเรื่องของการขาดแคลนอาหารสิ่งของที่จำเป็นเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องใหญ่นะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยแล้วไทยจะได้รับผลกระทบเนี่ยก็คือเรื่องโควิด เราไม่รู้เลยว่าตัวเลขเนี่ย มันเป็นยังไงแล้วแล้วระบบสาธารณสุขของของเมียนมาตอนนี้เรียกว่า
อืม
collapse เลยนะครับ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องความรุนแรงอย่างเดียวปัญหาเศรษฐกิจก็ดีปัญหาโควิดเนี่ยที่ที่มัน มันจะรุมเร้าเข้ามานะครับ
คืออาเซียนเองก็คงจะนิ่งนอนใจแล้วปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก็คงจะไม่ดีนะคะ เพราะว่านานาประเทศจับตามองอย่างมาก โดยเฉพาะคณะมนตรีด้านสิทธิมนุษยชนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเมียนมาเองเนี่ยกำลังที่จะบานปลายเข้าสู่ภาวะสงครามกลางเมืองที่เป็นวงกว้างมากกว่านี้ด้วยค่ะ แล้วอาเซียนเองควรจะกำหนดเส้นตายให้ชัดเจนไหมคะ เพราะว่าอาเซียนเองก็มีกำหนดของการประชุมวาระใหญ่ๆที่กำลังรออยู่มากๆ ท่ามกลางคำถามว่าเอาแล้วเรื่องเมียนมาจะหาทางออกอย่างไรนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่า สมมุติว่าพอเราประชุม เอ เอ็ม เอ็ม เนี่ย คือการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ด้วยกันเอง แล้วก็การประชุมกับประเทศคู่เจรจาเนี่ย แล้วมันยังไม่มีความคืบหน้าเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ถ้ามัน Special Envoy ก็ยังไม่เกิดนะครับ แล้วผมคิดว่าที่สำคัญคือว่าเรามี ฉันทามติห้าข้อไปแล้ว เมียนมา บอกว่าตอนแรกรับนะครับ ตอนหลังก็เริ่มที่จะแสดงท่าทีที่ไม่ชัดเจนแล้ว นะครับ แล้ว ตอนนี้เรามีอาเซียน Charter ด้วยนะครับ
อืม
อาเซียน Charter เนี่ยมันมีการพูดถึงว่าประเทศเนี่ยต้องปฏิบัติตามพันธกรณีที่ ภายใต้ การภายใต้อาเซียนเนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็ถือว่าห้า five point consensus เนี่ย มันก็เป็นเป็นสิ่งที่เราตกลงกัน นะครับ อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นการลงนามในข้อตกลงเนี่ย แต่มันก็มีไอ้ moral obligation ที่จะปฏิบัตินะครับ
อืม
และอาเซียนจะทำยังไง ในเมื่อประเทศสมาชิกเนี่ย ถ้าง่ายๆก็คือละเมิดไอ้สิ่งที่เราตกลงพันธกรณีที่เราพูดกันไว้เนี่ยในกรอบอาเซียนถึงแม้อันนี้มันมันไม่ใช่ข้อกฎหมายมันเป็นเรื่องการเมือง แต่อาเซียนก็ต้องรู้เหมือนกันนะว่าอาเซียนจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ
อืม
จะจะปล่อยให้สถานการณ์เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่า อันนี้จะเป็นเป็นปัญหาท้าทายอาเซียนเลย ถ้าไม่มีความคืบหน้า
อืม
เรื่อง Special Envoy หรือในส่วนอื่นๆนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย มันก็มีส่วนอื่นนะครับ ภายใต้ฉันทามติห้าข้อที่เราทำได้ นะครับ ก็คือเรื่องอย่างความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเนี่ย มันเป็นอะไรที่มีความจำเป็นเร่งด่วนตอนนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองโดยตรง นะครับ แล้วก็เป็นอาจจะเป็นการเปิดประตูเพื่อที่จะได้เริ่มมีช่องทางการหารือกับฝ่ายต่างๆนะครับ อาเซียนก็ก็บอกว่าเราเรามีความพร้อมมีศูนย์ อาร์ ห้า Center นะครับที่ดูแลเรื่องการประสานงานด้านความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมซึ่งเคยทำมาแล้วในกรณีโรฮิงญานะครับหลายประเทศที่เขาก็พร้อมแสดงท่าทีว่าอยากจะเข้าไปช่วยเหลือนะครับรวมทั้งองค์กรที่ไม่ใช่รัฐบาลทั้งหลายก็ก็อาจจะพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับตรงนี้เราเราควรจะทำไหมนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่น่าจะปฏิบัติได้ภายใต้ฉันทามติห้าข้อครับ
ครับเป็นที่รับรู้นะครับว่าในการดำเนินการเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยอาเซียนก็จะอาศัยพื้นฐานของการมีความเห็นร่วมกันใช่ไหมครับหรือว่าฉันทามติ แต่ว่าในอดีตนะครับแล้วก็มีหลายเรื่องที่บางประเทศหรือบางกลุ่มประเทศในอาเซียนเนี่ยจะ แสดงตัวเป็นแกนนำแหละครับคือมี leadership ก็คือมีความเป็นผู้นำในการช่วยผลักดันให้เกิดมีการเดินหน้าเพื่อแก้ปัญหาในภาวะชะงักงันเช่นนี้ในเมียนมาเนี่ยมันควรจะมีประเทศไหนประเทศหนึ่งไหมครับที่อาจจะ แสดงบทบาทนั้นได้
ครับครับที่คุณพูดคุณเทพชัยพูดถูกเพราะที่ผ่านมาเนี่ย consensus ในอาเซียนเนี่ยโดยเฉพาะเมื่อเป็นอาเซียนสิบเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย นะครับที่จะบรรลุถึงฉันทามติมันต้องมีประเทศที่ช่วย drive ช่วยขับเคลื่อน นะครับที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วถ้าเกิดไม่มีประเทศไหนที่มีความรู้สึกรุนแรงที่ขัดขวางเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด consensus เอกภาพได้ แต่ครั้งนี้ผมก็เห็นอย่างอินโดนีเซียนะครับเขาก็อยากแสดงบทบาทนำสิงคโปร์นะครับมาเลเซีย ก็ต้องก็ต้องสนับสนุนประธานบรูไนเนี่ยให้ให้ขับเคลื่อน ประเทศอื่นผมคิดว่าเขาพร้อมที่จะ go along อยู่แล้วนะครับถ้าถ้ามันมันมี ประเทศ สามสี่ประเทศเนี่ยที่พร้อมที่จะแสดงบทบาทนำนะครับแต่ ไทยเองเนี่ยผมเข้าใจนะครับเพราะว่าเราอยู่ใน category พิเศษเราเป็น ประเทศเพื่อนบ้านมีพรมแดน ติดกับเมียนมาเพราะนั้นเรามีปัจจัยที่ต้องชั่งน้ำหนักหลายเรื่องด้วยกัน ครับความมั่นคงชายแดนการที่เราต้องทำอะไรที่ discreet นะครับเพื่อรักษาช่องทางการติดต่อนะครับแต่ถ้ามีประเทศออกมาขับเคลื่อนจริงๆแต่ผมเกรงว่าบางครั้งที่พูดเนี่ยมันเป็นการแถลง มากกว่าการขับเคลื่อนนะครับมันมันต้องขับเคลื่อนแล้ว
Foreign Affairs Brunei Darussalam
นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าบรูไนเขาก็ไม่ได้เป็นประเทศใหญ่นะครับ
Abdul Rahman ASEAN Secretary General
อืมอืม
เขาก็การทูตเขาก็ระมัดระวังอยู่แล้ว
the Assistant
นะครับ
Service on Friday.
แล้ว
During the meeting,
ถ้าแต่ถ้ามันถ้าได้รับการ backing จากประเทศหลักๆเนี่ยผมคิดว่าบรูไนก็พร้อมที่จะเดินหน้า
exchanged on resolving some of
นะครับ
Effort of ASEAN to
เราเราเข้าใจข้อจำกัด ที่ประเทศไทยมีอยู่นะครับในการเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยสถานการณ์ในเมียนมาแต่ว่าถ้าคุยกับคนในกระทรวงต่างประเทศไทยก็ดูเหมือนว่าเขาจะ มีพึงพอใจกับบทบาทที่เรียกว่าปิดทองหลังพระของประเทศไทยในเมียนมานะครับแต่ว่าในสถานการณ์เช่นนี้ไอ้บทบาทการปิดทองหลังพระมันจะช่วยอะไรได้ไหมครับคุณสีหศักดิ์
ครับก็ คือประเทศไทยผมว่า น่ามีอยู่ในสถานะที่จะ มีบทบาทได้นะครับ เอ่อเราก็มีช่องทางการติดต่อ หลายๆระดับด้วยกันนะครับ ผม แต่แน่นอน มุมมองของเราเนี่ยมันมันอาจจะมอง ไม่เหมือนกับอินโดนีเซียครับ เพราะตรงนี้มันมีประเด็นความมั่นคงเข้ามานะครับ แล้ว แต่ผมยังไงก็ตามเนี่ยผมผมมีความรู้สึกว่า เราเราคงต้องแสดงบทบาทของเรานะครับมากมากกว่านี้นะครับแล้วบางครั้งเราอาจจะไม่ได้แถลงออกมาเท่าที่ควรนะครับการแสดงจุดยืนของไทยเนี่ยทุกคนเขาก็มองอยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเรามีจุดยืนนะครับที่ต้องการเห็นการขับเคลื่อนการทูตของอาเซียนเนี่ยผมว่าหลายประเทศเขาก็จะจะทำ คืออย่างพร้อมที่จะให้การสนับสนุนแล้วก็การสร้างเอกภาพของอาเซียนเนี่ยมันน่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับ จะขอกลับมานิดนึงครับที่ประเด็นเรื่องของการเป็นแกนนำของอาเซียนเนี่ย เหตุการณ์นี้มันเป็นการทดสอบที่สำคัญของอาเซียนเหมือนกันเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นเรื่องภายใน แล้วก็กระทบต่อภูมิภาคเนี่ย อาเซียนเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกับสถานการณ์ในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วเป็นการทดสอบหลักฉันทามติของอาเซียน ผม ผมคิดว่าในระยะยาวอาเซียนต้องมาดูเหมือนกันว่าวิธีการตัดสินใจของอาเซียนเนี่ยที่เรียกว่าฉันทามติเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันมันคล่องตัวมันรวดเร็วยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับเช่นอาจจะมีหลักของอาเซียนทรอยก้านะครับ
อืม
มาช่วยกันประสานเพื่อให้อาเซียนมีท่าทีมีฉันทามติที่เร็วขึ้นคือนอกจากเรื่องของเมียนมาแล้วเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นบททดสอบที่สำคัญของอาเซียนแล้วเราควรจะนำมาปรับปรุงในสิ่งที่เราเรียกว่าอาเซียนเวย์ต่อไปนะครับ
อย่างกรณีของเมียนมาเองนะคะ ก็ได้เห็นบทบาทของรัฐบาลเงาหรือว่ารัฐบาลเอกภาพแห่งชาติที่ก็ไม่ได้หยุดความเคลื่อนไหว แล้วก็พยายามที่จะหาแนวร่วมจากชาติตะวันตกจาก ยู เอ็น แล้วก็พันธมิตรโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยค่ะ อาเซียนเองควรที่จะต้องเตรียมรับมืออย่างไรคะ เพราะว่า เอ็น ยู จี ก็คงพยายามที่จะมีบทบาทในที่ประชุมอาเซียนครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ
ผมคิดว่าเขาก็เคลื่อนไหวแล้วนะครับที่จะได้รับการรับรองในระดับนานาชาตินะครับแล้วก็การประชุมสมัชชาของ ไอ แอล โอ นะครับ
Job is
สหภาพแรงงานระหว่างประเทศ
this military dictatorship.
นะครับ ที่ในที่สุดแล้ว ตัดสินใจที่จะปล่อยที่นั่งเมียนมา
Democracy and
ให้ว่างไว้ นะครับ
people of Myanmar
เพื่อไปพิจารณา กันตอนประชุม
to build federal
สมัชชาใหญ่สหประชาชาติในเดือนกันยานะครับ แล้วผมคิดว่าในการประชุม เอ เอ็ม เอ็ม ครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ ทางฝ่ายรัฐบาลคู่ขนานเนี่ยนะครับ ของฝ่ายต่อต้านเนี่ยก็คงจะเรียกร้องให้มีที่นั่งในการประชุมด้วยนะครับ ฝ่าย เอ็น ยู จี ครับ อาเซียนก็ต้องต้องคิดเหมือนกันว่าจะจะทำยังไงนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย รัฐบาลทหารไม่ให้ความร่วมมือเลยเนี่ย และอาเซียนจะทำยังไง และที่ผมกลัวนะครับนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกัน
คุณสีหศักดิ์มองเห็นความเป็นไปได้ไหมครับที่อาจจะมีประเทศในสหภาพยุโรปที่ในอดีตก็เคยทำมาแล้วนะครับที่จะ แสดงท่าทีชัดเจนว่าจะไม่มาร่วมสังฆกรรมกับอาเซียนถ้า สถานการณ์ในเมียนมาไม่ดีขึ้นกว่านี้นะครับคุณสีหศักดิ์คงจำได้ใช่ไหมครับในยุคที่พม่าเป็นเผด็จการเต็มที่เนี่ยเราก็เจอกับสถานการณ์แบบนี้มาแล้ว
ใช่ครับ เพราะว่า เท่าที่ เท่าที่ผม ผ่านมีประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังจำได้ช่วงที่เป็น รัฐบาลทหารเนี่ย ประเทศคู่เจรจา ที่เป็นประเทศตะวันตกเนี่ย อี ยู สหรัฐเนี่ย
ครับ
มีปัญหามากนะครับในการเข้าร่วมของของรัฐบาลเมียนมา มีปัญหาการตั้งธงนะครับ จะมีตั้งธงของเมียนมาได้หรือเปล่านะครับ
อืม
พวกนี้นะครับ ซึ่งปัญหาพวกนี้มันจะกลับมาอีกแล้ว นะครับแล้วมันจะกระทบต่อต่อความร่วมมือความสัมพันธ์ที่เรามีกับประเทศคู่เจรจาที่สำคัญโดยเฉพาะที่เป็นประเทศตะวันตกนะครับ
อืม
ถึงขั้นที่เราก็ไม่รู้เขาจะทำยังไงว่าถ้าสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นเลวร้ายลงแล้วเขาจะมาร่วมโต๊ะด้วยหรือเปล่านั่งโต๊ะเดียวกันด้วยหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของ Five Point Consensus เนี่ยมันต้องมีความคืบหน้า
อืม
อย่างน้อยถ้ามันมีความคืบหน้าเนี่ยผมว่าเขามีเหตุผลเพียงพอที่จะมาร่วมโต๊ะเจรจากับอาเซียน เพราะว่าเขาก็มีผลประโยชน์กับอาเซียนโดยรวมนะครับ
ตัวคุณสีหศักดิ์เองตอนนี้มองดูสถานการณ์แล้วมีความหวังไหมคะ
ครับก็ ถ้าถ้าพูดถึงผิดหวังก็ผิดหวัง เข้าใจก็เข้าใจนะครับ ความหวังก็มีครับ เพราะว่าอาเซียนเนี่ย เมื่อถึงเวลายามที่คับขันจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะจะ ระดมกำลังของอาเซียนนะครับ ก็ผมก็หวังว่าในกรณีนี้นะครับ ถึงจุดนี้อาเซียนก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะเดินหน้ากันยังไงในเรื่องของฉันทามติห้าข้อนะครับ โดยเฉพาะ การแต่งตั้ง บุคคลหรือคณะบุคคลที่จะเป็น Special Envoy ครับ